เห็นแบบนี้แล้วโอ้โหร่มรื่นหรูหรามากๆค่ะ ประกาศขายบ้านปางริมกรนะคะคฤหาสน์ไม้สักทองพร้อมที่ดินโฉนดครุฑแดงด้วยค่ะผู้ชมคะเรียกได้ว่าใครเห็นก็แบบโหขนลุกฮือฮาไม่น้อยค่ะ ในกลุ่มขายบ้านหรูคฤหาสน์หรูบ้านเศรษฐี มีชาวเน็ตท่านหนึ่งค่ะ เข้ามาประกาศขายบ้านไม้สักทองในพื้นที่เชียงราย มีรายละเอียดระบุไว้ชัดเจนค่ะ บอกว่าขายคฤหาสน์ไม้สักทองและที่ดิน 340 ไร่ ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงราย เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะคะ 110 ไร่ ที่เหลือเนี่ยเป็นที่ครอบครองไม่มีโฉนดในราคา 500 ล้านบาท 500 ล้านบาทนะคะ รายละเอียดเนี่ยบ้านปางริมกรและที่ดินนะคะ โดยสุดท้ายแล้วเนี่ยจะต้องเข้าไปดูบ้านและที่ดินจริง จะต้องมีคนรับแล้วก็คอยพาไปดูนะคะ แล้วก็อธิบายรายละเอียดทุกอย่าง จะมีแม่บ้านประจำอยู่ที่นั่นค่ะ คอยดูแลบ้านแล้วก็พื้นที่ทั้งหมด ในส่วนนอกรั้วลวดหนามเนี่ยก็จะมีถนนสาธารณะให้ชาวบ้านวิ่งสัญจรตามปกติล้อมรอบที่ดิน แล้วก็จะมีบ้านของชาวบ้านล้อมรอบทางสาธารณะอีกทีหนึ่ง ซึ่งที่ดินนี้เนี่ยเป็นที่ครอบครองนะคะ เจ้าของได้มีการถือครองมามากกว่า 30 ปีละ มีเหมือนมีป่าไม้มาชี้ให้แล้วว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อยู่ในเขตป่านะ แล้วก็มีที่ทั้งหมดนะมีสระน้ำทั้งหมด 3 สระนะคะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยท่วม มีไม้ดอกปลูกผสมผสานกับไม้หายากด้วยของไทยหลายๆชนิดค่ะ มีไม้ผลแล้วก็ไม้เศรษฐกิจหลากหลายอย่าง ต้นทุเรียนหมอนทองประมาณ 700 กว่าต้น คือเป็นสวนใหญ่มาก พื้นที่กว้างมากนะคะ ต้นแมคคาเดเมียประมาณ 60 ต้น ต้นจันกระเพาะประมาณ 500 ต้น ต้นสาระประมาณ 50 ต้น ต้นพยุงเนี่ย 300 กว่าต้น ทำเลบรรยากาศแบบนี้ โอ้โห เห็นแล้วก็น่าอยู่จริงๆค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ